สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เอาคันนี้มันมีปัญหาเรื่องของ ไอ้นั่นครับ เรื่องของ ระบบเบรกนะครับ เบรกมือครับ มันค้าง เดี๋ยวไปให้เสี่ยพุทธทำหน่อยครับนี่ ไฟมันขึ้นตลอดเลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้ติดนะ เบรกมือไม่ได้ติดครับ แต่ว่า มันสิติดตอนเรา เอ่อหยุดใช้งานไปโดนๆแล้วเรามาสตาร์ทเครื่องขึ้นใหม่ครับ ต้องรอโดนสัวมันสิคายครับ เป็นที่วาล์วลมหรือเปล่านะครับ ต้อง เดี๋ยวให้ช่างดูให้ครับ มาถึง อู่แล้วครับ อู่ช่างพุทธ นัดกันเมื่อวานนี้ครับ แต่วันนี้รถเยอะมากเลย ดูครับ โอ้โห น่าจะได้จอดไว้ที่นี่ครับ ให้ช่างทำเลย โอ้ รถหล่อครับ มองเห็นล็อกกี้คันนี้ครับ จำนะวะ ผู้ใดวะ ไปใส่
ไปขายหินทองคำ
ฮะ
ขายหินทองคำ
หาหิน พ่อเราวะเนี่ยโอนหินรถเป้ามันมาเนี่ย
ครับ
สิไปหาหิน
ขายหินสามสี่
ลงไหน
ไปไปจริงแล้วมามอย
โอ้มอมอเนี่ยติ เอาแต่เมียไปติเบ้าลูกเจ้
เอาแล้วเนาะ
ล็อกกี้ผู้ใดเนี่ย
นินจานี่นอนอยู่รถเรือไปทำชาปลุกบังดู
ป้าจำแต่ว่าคันนี้ไหม เอ้ย รถอันนั่นเตเนี่ย
ฮะ รถแจ้งสองคัน
รถ
พอลากคันหนึ่ง
โอ้ อันนึงเป็นดำนึงเป็นหัวลากอันนึงเป็นพ่วงนึงเป็นหัวลากเด้
ยายจะคุณโทรหาวะ นะเพิ่นบอกเอาไปขาสามสี่
อ๋อสวยแต่ว่าคันนี้นะพี่น้อง
ขาอยู่ไปจริงคันหนึ่งไปโทรไปหาเราดู
ล็อกกี้ครับ
มันมีอยู่บ้านมีไปวันตำแหน่ง
ดำ เซมิดำ เครื่องเดิมมั้นี่คือเครื่องเปลี่ยนมาแล้วคันนี้ฮะ เดิมๆเลย อ่าสองสี่ เป็นสีไม้งามเว้ยคัดซิกดีว่ะ ถอยออกเดี๋ยวไปเนี่ย ฮะ ถอยออกบ่ ฮะ เอารถถอยไปจอดไว้ใช้ถอยเอาเด้อ
เขาตัดเป็นเคียงเป็นเคียงเอาไป ไปว่างเอาจากเชื่อมเรือเขาเลย
ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
เดี๋ยวมันแหย่มันยก
ถอยไปเลย รถผมบ่มีค่าก็คือรถเสียอากดอก <laughs> อย่าขับลงไปไปตมด้วยล่ะ
โอ้ยคุยเลยเนาะ
<laughs> เออ ดี แอล ดี แอล กด ดี แอล มันแหม
อยู่ใส่เมื่อ โอ้ยหัวจะคุย
เย่ อ่า เข้าที่เจ็ดร้อยครับเรียบร้อยลงไปนะครับทำ เอ่อ ทำวาล์วครับผมวาล์วลม วาล์วลมเบรกเบรกหลังนะครับ เบรก เบรกมือครับผม กำลังยกเครื่องครับพี่น้องอู่ช่างพุทธเหมือนเดิม อ่าเครื่องอะไรคือใหญ่แท้ ขั้น เอามาใส่ขั้นใดเนี่ย ฮะ
กับคันนี้เปลี่ยนเครื่องสองคัน
โอ้เนี่ย
แม่น ตามกับคันกูไปจอดอยู่บนตามเครื่องเลยสองเครื่องหนึ่ง
รถผู้ใดขั้นเนี่ย
จอกับแก่
เปลี่ยนเครื่องไหม เครื่องเก่ามันเป็นยังไง
เครื่องเก่า ตอนนี้มันเครื่องเสีย
เปลี่ยนใหม่เลย
แม่น
มันเป็นเครื่องตัวใดครับเนี่ย
เครื่องเออเก่าที่หนึ่งสามที่
อ๋อสามซีซี นี่เอาสามแปดลงไปเลยที่สิบเอ็ดเนี่ยฮะ
แบบสามแปดเลย
ที่สิบเอ็ดมาเนี่ย
แม่นที่เดือดเลย
อืมเอาพี่สิบเอ็ดลง เปลี่ยนจาก เอ โอ เก้า ครับวาง พี สิบเอ็ด มันได้แปลงยังหลายบ่ไอ้พุทธ มองแปลงหลายว่าใส่ว่างกันได้เลยบ่หรือว่าจังได
ใช้วิกเตอร์นี่มันแข่งเครื่องมันได้กับวิกเตอร์เลย
ฮะ
วิกเตอร์นี่แข่งเครื่องมันได้กัน
อ๋อมันเป็นวิกเตอร์แล้วมันเนี่ย ว่างวิกเตอร์ครับ
ครับที่ให้แข่งแข่งเครื่องแข่งหลัง
อืม โอ้ใบพัดแตกตัวนี้
ที่ใส่ใบพัดเก่าหัวสามดี
สั่งเขารู้ว่าไปไปเราไปเบิ่งเอาแล้วมันมาเนี่ย
ไปเบิ่งครับ
อ๋อไปเบิ่งบอกเขานี่ส่งมาเด้อว่าติ เชียงกงใดเนี่ย ฮะ ฮะ อืม วางเครื่อง พี สิบเอ็ด ครับ กล้องก็ต้องเป็นกล้องไม้เอ็นมาป่ะเนี่ย
ครับกล้องต้องเป็นกล้องแม่น้ำ
อ๋อกล้องมาน้ำเครื่องนี่เขาใหายไม้เอ็นมากล้องเนี่ย
กล้องมัน
เปลี่ยนจาก เอ โอ เก้า ครับ ความจุ เก้า ลิตรนะครับ เปลี่ยนมาเป็น สิบเอ็ด ลิตรครับทีนี้ นี่ครับวางคันนี้ครับ อืม บอกว่าน้ำมันเครื่องครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงานครับเครื่องนี้ อืมรถยังใหม่ๆอยู่เลย ช่างกำลังรื้อครับ ถอดนะครับ มี ช่างอยู่หลายคนครับทีมงานช่างพุทธ สามสี่คนครับพี่น้อง สี่ห้าคนครับ ในคันนี้ก็กำลัง ซ่อมนะครับกระบะ เคอรี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หัวไซโนทักนะครับบอดี้ไซโนทักนะครับวางเครื่อง ญี่ปุ่นนะครับ วางเครื่อง สามหกศูนย์ครับ หก ยู แซด นะครับ วิ่งงานแล้วครับเรียบร้อยครับ สวยงามเลย หัวลากครับ ทางพุทธถอยออกไปให้นะครับ นี่ว่าจะไปซื้อเหล็กต่อครับผมซื้อเหล็ก แผ่นนะครับสักแผ่นหนึ่งแล้วก็ หาเอาเหล็ก ไอ้นั่นด้วยครับ หลายๆคนมีคอมเมนต์เข้ามานะครับถามกันเข้ามาว่าที่ผมสลับสายลมนะครับ เอ่อ ต่อสายลมแบบใหม่นะครับมันจะ มันจะ ทำให้การทรงตัว เป็นยังไงครับ ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่แน่ๆเนี่ยที่ที่ผมรู้นะครับก็คือ ผมเอา เฉพาะฝั่งซ้ายเฉพาะซ้ายขวาเฉพาะขวาครับ เพียงแค่สลับตำแหน่งนะครับระหว่าง คู่หน้ากับคู่หลังนะครับให้มันถ่ายลมให้กันได้นะครับ ฝั่งไม่ได้ถ่ายฝั่งขวาไปซ้ายนะครับหรือว่าไม่ถ่ายฝั่งซ้ายมาขวาครับ ถ่ายอยู่ฝั่งเดิมนี่แหละแต่ว่าแค่สลับแค่ให้มัน เคลื่อนตัวนะครับใน ระหว่างคู่หน้ากับคู่หลังนะครับได้นะครับส่วนเซ็นเซอร์มันก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมครับ มันก็ยังอ่านค่านะครับ เวลาที่รถต่ำมันก็ยกขึ้นตามปกตินะครับ ฝั่งซ้ายต่ำกว่าก็ยกขึ้นฝั่งขวาต่ำกว่าก็ยกขึ้นนะครับ ตามปกติของมัน ได้บ่ ลูกพี่ ออกตรงนี้ครับนี่ อืม เดี๋ยววันนี้จะเอาสดใสขึ้นลองดูครับว่ามันจะเป็นไงครับ แลนกลับบ้านไปนี่เดี๋ยวเอาสดใสขึ้นลองเบิ่งครับ ทดลองครับพี่น้อง ว่าจะทำให้มันเสร็จเลยแต่ยังไม่เสร็จครับช่างไม่ว่างอีกละ เสริมเหล็กนะครับเสริม เขาเรียกอะไรนะตรง ท้องมันนี่ แนวกันมาวะพี่น้องรั่วตรงกลางเนี่ยครับ รั่วตรงกลางกับ บางโคนครับบางโคน บางโคนไว้ไว้ขันบางฝุ่นใส่นะครับ รอให้ช่างว่างก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวไปหาช่างแถวบ้านลองเบิ่งครับ รู้สึกว่า มันดีขึ้นนะ การ โยก การแบบที่เรียกว่าไปในพื้นที่ที่มันต่างระดับ ที่มันมีหลุมมีบ่อนี่รู้สึกว่ามันให้โตได้หลายขึ้นครับต่อแบบนี้ เรียบร้อยแล้วมั้ย อยู่ดีแล้วเนาะบัดนี้
นี่คือ หมดทันทีเลยเหรอครับ
หมดทันทีเล่นมั้ย <laughs> ผมตกไปหาต่อนั่น มองไม่แล้วบัดนี้ ต่อใหม่ครับ ช่างพุธต่อ เบรกลมให้ใหม่นะครับ สายลมเก่ามันน่าจะรั่วหรือว่ายังไงไม่รู้ มันบ่มาครับพี่น้องบ่มาดอกมันตันมันอันเราเลยต่อมาใส่หนีเลยครับ
พอลมของไม่ลมมันบ่เข้าสายนั้นมันบ่ไป
เรื่องไงนะ เออสายเก่ามันมาไปมันบ่ มีปัญหาอยู่หม่องใดบุเนาะ หาซื้อแผ่นเหล็กก่อนครับทีนี้